เดี๋ยวเกิดเป็นชนชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง เดี๋ยวเป็นมนุษย์เดี๋ยวไปอบาย ไปเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ช่วงไหนของชีวิตไม่ประมาททำความดีก็ไปสู่สุคติภพ แต่สู่สุคติภพมันก็ไม่เที่ยงไม่แน่นอน ถึงแม้มีสุขก็ไปเดียวประดาวแต่ยาวนานกว่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมหรืออรูปพรหมก็ตาม มันชั่วคราวเท่านั้นแหละ แล้วก็ต้องวกเข้าไปในเมืองมนุษย์ พอมาอยู่ในเมืองมนุษย์มันก็หลงลืม ไอ้ลืมนะไม่ใช่ว่าอยากจะลืมหรอกเพราะตอนมาเกิด อยากจะจำเอาไว้ ว่า มาจากอบายทุกข์ทรมานมาก หรือมาจากสุคติเพราะมีสุขมาก ไม่อยากจะลืม ตอนมาจากอบายก็อยากจะกลับมาแก้ตัว ทำความดีมันยิ่งขึ้นไป เพราะก่อนจะขึ้นมาจากอบายก็ได้รับฟังโอวาท จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในยมโลก แม้จากสุคติภพ เราก็จะได้รับฟังโอวาทจากผู้ปกครองภพ